ครับวันนี้ผมก็จะมาเปิดใจนะ ในหลักสูตรที่หลายๆท่านเคลือบแคลงสงสัยว่าเฮ้ย ไอ้หลักสูตร 25,000 ของอาจารย์ประวิตรเนี่ย แกเรียนอะไรของแกวะเก็บต้อง 25,000 มันดียังไงมันพิเศษยังไง ถึงเอากันแบบ 25,000 เลย 5 วัน ที่อื่นน่ะ ครับอาจจะมี 7,500 3,500 นะหรือบางทีก็ฟรีก็มี ผมขอบอกเลยว่าไอ้หลักสูตรเนี้ย มันเป็นหลักสูตรของการจัดการเทคโนโลยีด้านพลังงานแสงอาทิตย์ หลักๆของมันแล้วก็คือ เราเรียนแบบเวอร์ชันใหม่ เราไม่ได้เรียนแบบเก่า ที่มาถึงก็ตะบี้ตะบันที่จะให้ทฤษฎี นะหรือจะไปฝึกปฏิบัติ ตะปีนตะป่ายอะไรกันงั้นมันไม่ใช่ของผมมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ ไอ้หลักสูตรของผมเนี่ยมันวางไว้ เรียน5 วัน เรียน5 วัน อะไรที่เรา จะต้องรู้ในเชิงเถ้าแก่และจัดการให้เป็น โดยเน้นว่า1ต้องไม่มีช่าง หรือมีก็ใช้น้อยที่สุด มันแปลกไหม ในเมื่อจะเปิดเป็นเถ้าแก่แต่ไม่มีช่าง จริงอยู่อาจจะต้องมีคนจัดการเรื่องธุรการเรื่องเอกสาร หรืออาจจะมีหัวหน้างานแค่คนเดียว แต่ทำงานได้เดือนเป็นล้านล้านบาทหรือหลายสิบล้าน เนี่ยตรงนี้เราเรียกว่าการจัดการเทคโนโลยี อีกอันหนึ่งที่ผมมักจะเน้นในหลักสูตรก็คือเฮ้ย คุณไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องมีร้าน ไม่ต้องเช่าตึก ไม่ต้องไป แบกภาระเรื่องค่าใช้จ่าย ไปกู้หนี้ยืมสินซึ่งมันเครียดอ่ะ ถึงเดือนนะคุณก็ต้องมาเสียดอกเบี้ย ทำงานแบบที่ไม่มีหนี้ จริงอยู่ฮะการกู้เงินแบงค์เพื่อจะไปทำธุรกิจ แล้วก็เอาเงินนี้มาก่อประโยชน์ มันจะดีกว่าไหมเมื่อถึงเดือนแล้วคุณไม่ต้องมาพะวงเรื่องดอกหรือไปบี้ลูกน้องหรือไปบี้ตัวเองว่าจะต้องหาเงินมาส่งแบงค์ส่งธนาคารหรือส่งเจ้าหนี้เรา นี่คือหลักการหลักสูตรของผม หนึ่งคุณไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องเปิดหน้าร้านแต่คุณมีของทำเต็มไปหมดเลย คุณมีพี่ๆน้องๆในกลุ่มไลน์เรา500คนคอยช่วย คุณมีผมเป็นพี่เลี้ยง นี่คือหัวใจของหลักสูตรนี้ อีกอันหนึ่งที่มักจะมีคำถาม ถามผมมา หรือถามทีมงานผมว่า อาจารย์ครับอาจารย์เก็บไปผมไป 25,000 เนี่ย ทำไมอาจารย์เอาเงินตรงนี้มาคืนผมตอนเรียนจบ ประมาณไม่เกิน3นาทีนะผมไม่ให้เกิน4นาทีต่อ EP อันนี้ EP 1 เดี๋ยวมาดู EP 2 ตามผมต่อ ตามอะไรครับตามว่าผมคืนเงินทำไม 25,000 เอ้มันบ้าหรือเปล่าไอ้อาจารย์ประวิทย์เนี่ย เก็บเข้ามา 25,000 แล้วก็มาคืนเขา คืนเพราะอะไร นะ ผมกล้าพูดว่าผมเป็นที่เดียวที่คืนเงินค่าเรียนให้ นะครับเดี๋ยวตามใน EP 2 นะครับ จะให้ข้อมูลท่าน แล้วก็ยังมี EP 3 ส่วนท่านที่ประสงค์จะเรียนในหลักสูตรนี้ผมก็ให้เบอร์โทรติดต่อนะครับหรือโทรมาเบอร์ตรงหัวมุมที่เขียนว่า EP นะฮะแล้วมีเบอร์โทรมาติดต่อสอบถามน้องธุรการเรื่องรอบเรียนได้เลย นะครับอันนั้น เรียนไปทำอะไร 25,000 ถ้าเรียนแพงจัง งง แต่ก็มาเรียนกัน <laughs> ก็มีมาเรียนกัน แล้วก็ไม่ใช่ว่าเรียนกันน้อยบางรอบ10คน15คน โควิด อาจจะลดลง เรียนผ่านซูมก็ยังมีเรียนผ่านซูมอีก มันดีตรงไหน เร้าใจไหมพี่ๆที่จบไป ไปเปิดร้านกันที่ไหนมั่ง แต่ผมบอกเลยนะครับ ที่เขาจบไปแต่ละคนที่เขาไปเปิดร้าน บางคนเป็นเถ้าแก่ใหญ่รวยมากๆเลย ผมแทบจะเรียกว่าเอามาเป็นตัวอย่างได้เลยเหมือนอาจารย์บัณฑิต <laughs> ที่แกคุยเรื่องสอนออนไลน์ นะ แต่ก็ไม่ทำอย่างนั้นนะครับผม รวยมีรวยเยอะ ครับผม แต่ก็ว่าคำว่ารวยนี่ก็คือ ต้องแบ่งปัน ต้องทำบุญ นะฮะ อันนี้คือสังคมของคนไทยคนพุทธนะครับเอาฝากไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวดู EP 2 ขึ้นเงินทำไม ครับขอบคุณครับ